สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cm โอ๊ต เชียงใหม่แกงโฮสครับ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้โอ๊ตอยู่ที่ อ่า หน้าอนุสาวรีย์ช้างเผือกนะครับ นี่นะครับ วันนี้มาหาซื้ออะไรทานแถวๆนี้นะครับ ถนนนี้ชื่อว่าถนนโชตนาครับ ย่านนี้มีอะไรดีเอ่ย ด้านหลังอนุสาวรีย์ตรงนี้จะเป็น อาเขตหนึ่งนะครับ สายเหนือ ส่วนมากจะเป็นรถบัสนะคะ แล้วก็มีสองแถวไปสายเหนือ โอ้ อันนี้อันเท่าไหร่ครับ
สามอันซาว
สามอันซาเอา
มีกล้วยมันถั่วดำ
เอา เอาสามอันครับ
อย่างอย่างละอันบอก
ครับ อย่างละอันก็ได้ครับ
อย่างละอัน
อ๋อ มีแบบสามเหลี่ยมเลย กล้วยปิ้ง ขอบคุณครับ สามอันซาว ก็เป็นอาคารพาณิชย์นะครับ ย่านนี้จะมีอาคารพาณิชย์นะครับ มีร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมี อ่า ร้านขายหมวกกันน็อกนะครับ ฝั่งตรงข้ามแต่ก่อนเป็นตลาดนะครับ ช้างเผือกเป็น เป็นตลาดโชตนานะครับ แต่ตอนนี้ก็ อ่า ประยุกต์เป็นอาคารพาณิชย์นะครับ ก็เป็นถนนที่มีมนต์เสน่ห์นะครับ นี่ก็เป็นธนาคารไทยพาณิชย์ ตรงไปก็จะเป็น อ่า มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ แล้วก็กาดธานินทร์นะครับ วันนี้โอ๊ตมาซื้อเป็นไส้กรอกแล้วก็ เอ่อ มะม่วงดองนะครับ ร้านนี้ ร้านประจำนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆระหว่างวันนะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ ก็บ้านโอ๊ตก็เข้าไปในซอยนี้นะครับ ซอยหน้านี้สำหรับ พี พี เอฟ ซี นะครับ ที่เคยมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ่า ฝั่งตรงข้ามกับซอยนี้นะครับ ก็จะมี อ่า โรงแรมเมอร์เคลนะครับ แล้วก็จะมี อ่า คาบาเร่ด้วย แล้วก็จะมีสนามมวย นะครับมนต์เสน่ห์ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะมีอ่าเป็นเจดีย์โบราณนะครับที่อยู่ตามตรอกซอกซอยนะครับกระจายอยู่ทั่วตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นเจดีย์ลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นวัดเก่านะครับบางทีก็จะไม่มีวัดอยู่ข้างๆนะครับแต่ว่าจะเป็นประติมากรรมนะครับโบราณแบบนี้กระจายอยู่ทั่วเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับซอยนี้สามารถไปที่สันติธรรมได้นะครับ บรรยากาศของวันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อากาศดีนะครับ วันนี้อุณหภูมิก็แค่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด องศาเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลำลากันไปก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ